อีสานบ้านเฮาบ่เคยมีคำว่าเหงาเศร้าโศก
นิทรรศการหมอลำบาร์นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนิทรรศการในงานอีสานสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันครับว่านิทรรศการนี้เราพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ ก็จากปกติแล้วเนี่ยคนเวลาไปเที่ยวส่วนใหญ่นะครับ ก็อยากจะเข้าไปชมดนตรีไปหาที่ที่ hang out นะครับ ทำไมเราถึงมาขอนแก่นแล้วถึงเราอยากจะไปฟังดนตรีแจ๊สอย่างที่ทุกที่อยู่ทั่วไปนะครับ ในเมื่อขอนแก่นเนี่ยมีเอกลักษณ์ของดนตรีหมอลำเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยอยากจะตอบโจทย์ว่าเฮ้ยถ้าคนเมืองที่อยู่ในภาคอีสานเนี่ยเขาอยากฟังดนตรีหมอลำเนี่ยเขาจะต้องอยากฟังดนตรีหมอลำในลักษณะไหนใน setting ไหนนะครับ เราก็เลยเกิดเป็นนิทรรศการหมอลำบาร์ขึ้น ซึ่งนิทรรศการนี้ประกอบด้วยอุตสาหกรรมหลักๆ 3 อย่างนะครับ 1 อุตสาหกรรมดนตรีที่เป็นดนตรีหมอลำนะครับ 2 อุตสาหกรรมการสานการทอนะครับ ซึ่งเราใช้ งานต่างๆ เหล่านี้มาเป็นงานในการสร้าง space ต่างๆ เหล่านี้มาเป็นการตกแต่งนะครับ และอุตสาหกรรมที่ 3 ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยในการฟังดนตรีเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมอาหารนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยอาหารอีสานที่ถูกดัดแปลงให้เป็นอาหารที่ทานง่าย เป็นอาหารที่ตอบโจทย์ การชิมกินกับเครื่องดื่มนะครับค็อกเทลร่วมสมัยนะครับ ฉะนั้น 3 อย่างเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ setting ในการ เป็นนิทรรศการหมอลำบาร์ขึ้นนะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่เรามาเลือกใช้โรงแรมแกรนด์อย่างนี้เพราะว่าโรงแรมแกรนด์เนี่ยหนึ่งจริงๆแล้วเป็นโรงแรมที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามอยู่แล้วนะครับสองก็คือโรงแรมแกรนด์เนี่ยเป็นโรงแรมที่ถูกทิ้งไว้นานพอสมควรนะครับ จริงๆมันคือพูดถึงการพัฒนาเมือง เพื่อที่เอาใช้ space ที่ underuse ต่างๆนะครับ กลับมาใช้ในรูปแบบใหม่เพื่อทำให้เกิดการสร้างความกระตือรือร้นในการเปลี่ยนแปลง และทำให้ย่านศรีจันทร์กลับมาเป็นย่านที่ active ได้เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตได้ว่างานสถาปัตยกรรมอาหาร เครื่องดื่ม และดนตรีที่ประกอบเป็นนิทรรศการอันนี้นะครับ มันเป็นงานออกแบบที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในเมืองในภาคอีสานนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญเลยก็คือว่าการออกแบบหรือการสร้างสรรค์ต่างๆ เหล่านี้มันสามารถเข้าไปอยู่ในได้ทุกแขนงมุมนะครับของชีวิตของคุณนะครับ คือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องดำเนินวิถีตามวิถีเดิมๆเสมอไปนะครับ การที่เราคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะ ล้มล้างหรือไม่เคารพวิถีเดิมๆแต่จริงๆแล้วคือเราเป็นการต่อยอดนะครับที่ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆนะครับสามารถพัฒนาแล้วสร้างเป็นธุรกิจที่ต่อเนื่องได้และกลายเป็นเศรษฐกิจที่สามารถขับเคลื่อนขอนแก่นได้ ตัวอย่างอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือ ขอนแก่นเนี่ยจริงๆแล้วมีสถาปัตยกรรมยุค modernism อย่างในอาคารหลังนี้นะครับอยู่เยอะแยะไปหมดเลย ทุกคนอาจจะถูกมองว่าเอ้ยจริงๆมันเป็นอาคารเก่าที่ไร้คุณค่าแต่จริงๆแล้วอาคารอย่างตัวอย่างเช่นอาคารนี้เป็นต้นนะครับเป็นอาคารที่จริงๆแล้วมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรมยุค modernist มากนะครับการที่เราเอาอาคารต่างๆเหล่านี้กลับมาใช้ใหม่นะครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจในย่านศรีจันทร์เนี่ยสามารถฟื้นได้ใหม่นะครับกลายเป็นย่านที่เฟื่องฟูเหมือนอย่างเช่นศรีจันทร์ในอดีตได้แต่ในวิถีใหม่การตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับและการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่นะครับในอนาคตอันใกล้